เขาขายตลาดนี่เขาขายเป็นถุงบ่ขาย
ขายถุงแบบนี้
เป็นถุงบ่หรือขายเป็นโลละ
ดู บ่ขายเป็นถุงแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวสิใช้ให้ทันละได้10,000อย่างนี้นะ
เราจะมาหาน้องน้ำเพชร น้องสาวเพิ่นจะปิดหมากตอง
เอาเจ้าแม่นกกได้ไปผาเจ้า
ไปทุกคนไปเบิ่งน้องน้ำเพชรกำลังแม่นหมากตอง อันนี้จะเป็นจานโท
ตอนนี้นะมาบ่เชิงไปแม่นจะพุ่น
น
สบายดีท่านผู้ชม
ไปแม่นจะพุ่นไปทางนี้มันเปื้อนทางนั้นอ่ะ
ไปเบกไม้สวยน้องแม่
มากามใหญ่บ่ว่าบ่มักให้เนาะ
ยังปลูกอยู่บ่ล่ะเฮ็ดนี่
ปู
โอ้ย
ปูจ้าสนใจสั่งซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นเห็ดไม่ว่าจะเป็นหมากเต้าไม่ว่าจะเป็นผักหอมป้อมผักบัวหัวหอมสนใจสั่งซื้อได้เลยค่ะ
โอ้ยขายทุกอย่างเลย เนาะจาน ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง แล้วเบิ่งได้ถึงหัวได้
ขัดต้องการคนก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ ได้หมด ได้หมด เจ๊ มันบุสุกจะเอาเนาะ
ป้าหมกตองใหญ่
อู้
บ่ใหญ่เป็นได้
ต่ำเขาเอาซุกบ่
เอาสำลีพอดีละ
ดีงามสำนี่
มาเดียว
ว่า
แม่น
ถ้าตั้มขายแล้วพอดี
ฮะ
เพื่อเจ้าหลายมือนี่ แม่นเลย แม่นเลยค่ะ เลือกเอาตัว
อันนี้เป็นมักตองของ
แต่ว่ากินได้
อ๋อกินได้คือกัน
เด้ตกในมันเด้
ของป้าก็คือของน้ำเพชรของน้ำเพชรก็คือของป้า
แม่น
ใช่ค่ะ จะได้ยังเก็บให้เราแม่นก็จะได้หัวจู้นะ
หัวแตกไม่หัวโนเลยหัวแตก
แม่นอันนี้ว่าเจ้ากับแม่นอันนั้น
แม่นแม่นแบบเจ้านั่นละแม่นเที่ยวละหน่วยมันก็ได้น้อย แม่นรถเดี๋ยวใดมันได้หลายแล้วแม่นรถ
เนาะ
บักเลยจ้ะ
<laughs> ปีหน้าไม่ได้กิน
<laughs> บักเลยบ่
ปีหน้าไม่ได้กิน
บ่ได้กินอีก
ฮะ
บ่เว้าเนาะ สีแม่นมากลาวจะบักอีกเอาแล้วจะบักอีก
มาเทีเดียวเจ้าปีหน้า มื้อหน้าค่อยปิดทางไว้เลย
<laughs>
แล่นกันเลยนะ
<laughs> ค่อยประกาศเลยปะอันติดป้ายมันใหญ่ๆทางหน้านั่นน่ะ สองคนนี้เป็นบุคคลที่เข้ามาแล้วอันตรายฉันเข้ามาแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ยงามใหญ่อีหลีเนาะ
ตัวใหญ่ตัวน้อย
ป้า พุ่นน่ะ
ตัวใหญ่ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวน้อย
มักตอง
ไม่
ครับทุกคน
มันยาวเกินนะ
เอาพอดีวะฉัน เอาตัวพอดีวะ
มีบ่
ให้จันโทนแม่น
มี
นี่ตัวแม่นแถวต่ำนี่ได้สิแม่น
เดี๋ยวสิไปเอากันเจ้าแม่นท่า สิไปเอาให้
โอ้
ไม่
เพชรเป็นตางามหลายท่านผู้ชมเอ้ย งามกว่าในวิดีโออีก
เนาะ เอาว่าใหม่เนาะ
ฮะ
ว่าใหม่เนาะ
แต่งเลยเหรอ
<laughs> เอาดูส้มเนาะส้มน้องนะ
ฮะ มาเห็นครั้งแรกป่ะ
เออ
โอ้ มาเห็นครั้งแรกนี่งามเลยท่านผู้ชมเอ้ย เนาะแต่เบิ่งในวิดีโอนะมันอยากแบบว่า คือแบบ คนแบบนั่นแหละวะ อยากมีอายุน้อยหนึ่งแต่ว่ามาเบิ่งตัวจริงเนอะ แบบอู้อายุ18ท่านผู้ชมเอ้ย
ก็จะว่าอยู่ได้
<laughs>
อุ้ยเกือบหัวคอยแตก
เนาะ
กาแม่นอยู่ทำผสมไป เบิ่งน้องนี่คืออายุสิหลายฮักแท้จริงนี่น้องนี่หน้าเด็กยังเด็กอยู่ เนาะจานเนาะ
อืม
อายุในไลน์15อ้อ
แท้ แท้ได้น้องน้ำเพชรแต่แท้ใดว่าตรงๆได้
ฮะ
ว่าตรงๆ
บ่ค่อยว่าตรงๆแบบว่า
ว่าตรงๆอันนี้ฮัน
แบบค่อยเบิ่งในวิดีโอนั้นแบบคืออัน คนอายุประมาณ28 29แล้วนะ
แนะ
แต่ว่ามาเบิ่งตัวจริงแล้วครับคือยังแบบ
บ่สม
22บ่เนี่ย
อ๋อยันว่า ปกติแห่ง30
บ่ ถ้าได้ละอายุเจ้า
อายุค่อย15 ปี
ฮะ
15
เท่วะเท่วะเท่วะ เท่บ่นี่
เท่ค่ะ <laughs> ว่ายอกอายุละ20แล้วค่ะ
เท่าใด20เท่าใด
25
นาน25 25ปีแล้ว25ป้า
โดย 25แล้วค่ะเข้าแล้วจ้า
25ปี25แล้วยังงามอยู่ใดท่านผู้ชมเอ้ย
งามอยู่บ่
แม่น
เออเนี่ย
อยากว่า
อยากว่า
บางคนนี่อาจจะบ่ฮู้จัก เดาบ่ออกดอกว่าอายุน้องนี่ประมาณจักปี
บูจัก โอ้ยเขาเดาออกแล้วพี่เดา
บางคนก็อ่านว่าน้องน้ำเพชรนี่บ่เกิน19
อู้มันเป็นน้ำกล้องนะทุกคนไม่ต้องไปเชื่อ
แท้เนาะจานเนาะ
ฮะ
เนาะ
เบิ่งตัวจริงนี่
ขยิบใส่ตากันอยู่เนาะ
เอาเลย
อีหลีอีหลี
ขยิบใส่กันอยู่เนาะเนาะเห็น ตัวเอามังตองค่อยแล้วเนาะเนาะ
<laughs> บ่นะบ่ได้ตัวนะล่ะอีหลีว่าตรงๆแล้วนี่หั่นงามอีหลี
อืม เฮ้บะ
แม่นนะ
ดีแน่ซะ งามกะ
งาม เราจะดีขนาดนี้
ที่เอามือ
เขาขายโลเท่าใดว่าหมกตอง
ทางเว้าทางย้อง
มาฮู้
ทั้งเว้าทั้งย่อง
ไปขายจะค่อยขายล่ะถุง10,000
ครบอย่างนะ
ถุง10,000บ่
โดย
เอาถุงหนึ่งเด้อเออเอาห้าถุงเด้อ
โอ้มันแม่นบ่ได้นี่นะ
อ่ะเฮ็ดได้จะแม่นได้ไปขายซะ
เอาขึ้นไป ขึ้นไปน้องเพชรขึ้นไป
ขึ้นบ่ได้
น้องเคยขึ้นวะ
บ่เคยเลย
<laughs> ขึ้นไป
เฮ็ดได้จังเอาได้ซะแต่
นี่ดิเอาไม้อันนี้ละแม่น
การน้องสาวเพิ่นก็อายุ
เดี๋ยวเขาสิแม่นดอกเขาจะสิเอาห้าถุงให้
25 ปีท่านผู้ชมยังโสดคือเก่าผู้ใดฮักมักกะ
นี่ เดี๋ยว
ติดต่อมาได้น้องน้ำเพชรกะยังโสดคือเก่า น้องน้ำเพชรเนาะ
เออ
ยังโสดคือเก่าเนาะ
เออ
เจ้าก็ถ่ายเบื้องนี้ตี้
ฮะเบื้องใดเบื้อง
เออ
คือถ่าย
ใด
ข้างหลังเรานะ
โอ้ทางนี้ก็คือบ่คักเราปิ้นเบื้องตลอดเลยว่า <laughs> ค่อยนำตลอดเราเนี่ย
โอ้ยคือก็ไม่เห็นได้ไม่ถึงเจ้าได้
บ่เห็นทึกก็ทึกนะยอมไม่ทึกนะ
เอออย่าดอกเดี๋ยวสิแม่นให้เดี๋ยวสิบอกนางรัน เก็บสวยดอก
โอ้ยแต่เฮาเก็บก็ได้นะบ่ยากนะ
เก็บก็ คือเบากระตามันใช่อะไรกินเนี้ย ไม่เม่นตัวนี้นะ เบิ้งเราเม่นจังไหนวะคือว่า น้อยๆแท้กูเห็นกูเป็นหลายๆนึง
ละมึนเลย
เออ
ป้าโธ่เราเก่งอีหลีพุ่นน่ะเอามือ
นี่ละ
โอ้ยเด็ด
แม่
โอ้ ตกขี้ตมจานเอ้ย
อีกแล้วมันถึงไปถมกี่เนี้ย เพื่อนไหนล้างเอาเด้อ
นะบ่ยากล้างเอา
เก็บนะคะโอ้โทรศัพท์ค่อย
โอ้ยโทรศัพท์น้องกระตกบาดนี้
อย่ามันเก็บนะคะทุกคน
เก็บมาเก็บใส่น้อง
นี่คือมักตองนะขึ้นน้อยๆแท้มันเนี้ยแม่ลงมาแล้วขึ้นน้อยๆแท้
เอาก็น้อยน้อยน้อยใหญ่
นี่นะคะทุกคนมันคือ
มาผู้บ่าวเอ้ยผู้บ่าวเอ้ยมาเด้อมาเก็บใส่น้องสาวเพิ่นได้นี่
หมากกระโทนนะแต่ว่ามันคือหมากตอง เนี่ยหมากลูกละบาท
ลูกละบาทอ่ะ
<laughs> ลูกละ1,000 กีบ
ถ้าเขาขายตลาดนี่เขาขายเป็นถุงบ่ขาย
ขายถุงแบบนี้
เป็นถุงบ่หรือขายเป็นโลละ
ดู บอกขายเป็นถุงแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวชิใช้ให้ทันละได้10,000อย่างนี้นะ
โอ้
เต็มนี้นะ
ถ้าเต็มถุงเลย10,000บ่
เลย
โอ้
ทางในเนี่ยนั้น
มักม่วงได้เฮาขายได้แบบใด
มังม่วงละซ้ำ สี่มากห้ามากก็ได้แล้ว10,000
4-5 หมาก 10,000
เลย เขาเอาเลยได้มากอันนี้คือกันเขาเอาเลยไปห่ออะไรเขาเอาเลย แต่บอกฮู้ส่ง แต่ว่าบอกฮู้ส่งเขา เดี๋ยวหมากน้อยๆแบบนี้นะซ้ำนี้นะ10,000
10,000ละ
เต็มแบบนี้นะคะทุกคน ใช่
บ่หลายเนาะ
<laughs> ไม่ได้หลายถุงน้อยๆค่ะ
ตอนนี้ประมาณจักพันน้องนเพชร
ซ้ำนี้20,000 กีบ
20,000 กีบ โอ
สน้ใจสั่งซื้อมักตองได้นะนี่ก็คือมักตองน้อยทุกคน
มันบ่แม่น
นี่นะทุกคน
มันบ่แม่นบ่แม่น
นี่นะทุกคนนี่คือมักตองน้อย
เออ
เนี่ยมักตองน้อยจ้า
หมากน้ำมันกระส่วนเด้อ
มันบ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อท่านผู้ชมบ่แม่นเด้อ
เนี่ยตัวนี้มีพุ่นไป
เอ้าคือบ่ปิดเอาหมดนี่ฮะ
กูนะใช่มืดแล้วตัว
นี่เด
ก็บ่เห็น
้ เก็บสลาว
พุ่นไปแม่นอยู่หั่นน่ะ
มีบ่
มีแล้วกกอยู่หั่นน่ะ
ตัวไหนอีก
ไปเบิ่งก่อน
เอาไปเลยวะนี่
ป้านี่แหละแม่นมันดี ต้นเน่าอันเนี้ย
อันนี้จะเป็นจานโทน
มาซื้อหมักต้อง เมื่อตำกินส้มตำกินแบบ พุงแตกเลย
พุงเตะ
แม่นว่ะ
กินกับไรก็ได้วะ
กินไหวอยู่บ่
เฮ็ดคลิปกินได้จ้ะ
เฮ็ด